สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอมจะพาทุกท่าน มาดูกิจกรรมแสนสนุกของน้องๆป .2 โรงเรียนวัดดอนกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ตอนนี้ครูแอมกำลังเตรียมความพร้อมนักเรียนนะคะ โดยการให้นักเรียนตบมือนะคะ เพื่อเรียกความพร้อมก่อนเข้าสู่กิจกรรมนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ครูแอมก็มีการถามเพื่อทบทวนความรู้นะคะว่าวันนี้เด็กๆได้เตรียมกิจกรรมได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรกันมาบ้างค่ะ นะคะแล้วนี่ก็คือการสร้างข้อตกลงนะคะของครูแอมนะคะกับเด็กๆนะคะ เพราะว่าก่อนทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนจะต้องทราบความพร้อมและก็ข้อตกลงเพื่อให้กิจกรรมประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูแอมจะไปสาธิตนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะมีชื่อว่าฟองมหาสนุกนะคะ เดี๋ยวทุกท่านนะคะ จะได้เห็นว่าฟองมหาสนุกของเด็กๆเนี่ย สนุกแค่ไหนนะคะ รับรองได้ว่าสนุกมากๆนะคะ ตอนนี้คุณครูแอมกำลังหาขวดน้ำนะคะ คือเตรียมไว้แล้ว แล้วก็เตรียมขวดน้ำเผื่อเด็กๆ ที่ยังไม่ได้นำมาด้วยนะคะ เราใช้ขวดน้ำขนาดไหนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเรานำมาตัดนะคะ เหมือนกับภาพที่ครูแอมถืออยู่นะคะ หลังจากนั้นครูแอมจะให้นักเรียนเลือกระหว่างกระดาษทิชชู่ธรรมดา และก็กระดาษทิชชู่ที่มีรูอากาศนะคะ ว่าเด็กๆจะเลือกอันไหนก็คือฝึก ให้นักเรียนได้ตั้งคำถามได้เกิดปัญหาของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะนักเรียนทุกคนเตรียมจานมาด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนทุกคนเตรียมจานมาจากบ้านนะคะ ส่วนบางคนที่ยังไม่ได้เตรียมมาคุณครูแอมก็ได้เตรียมไว้เป็นจานพลาสติกนะคะ คุณครูแอมจะเดินเทน้ำให้กับนักเรียนทั้งห้องเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้นำมาก็คือมีน้ำยาล้างจาน คุณครูแอมให้แบ่งมานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จานแล้วก็ขวดพลาสติกนะคะ ส่วนสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้เตรียมมา คุณครูแอมก็เตรียมไว้ให้ค่ะ ก็มีเตรียมไว้ให้ในบางคนนะคะ ส่วนบางคนก็คือให้เขาได้ด้วยช่วยทำกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะคุณครูแอมก็ได้ใช้ปากกาเมจิกนะคะ เขียนลงไปในกระดาษทิชชู่นะคะ แต่ปากกาเมจิกที่คุณครูแอมเตรียมไว้นะคะ เป็นสีไม่ค่อยเข้มนะคะ สีค่อนข้างอ่อนนะคะ แต่ก็ให้นักเรียนได้รู้ว่าเนี่ยการที่เอาปากกาเมจิกมาเขียน ไว้บนกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนะคะ สีมันจะออกมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเตรียมความพร้อมนะคะ เด็กๆก็ดูอุปกรณ์ของตัวเองใหญ่เลยนะคะภาพนี้เด็กๆสนุกนะคะ ครูแอมก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนมาช่วยคุณครูแอมนะคะ ในการ เอาสไลด์มาใส่ในจาน แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ คุณครูแอมให้นักเรียนเนี่ยฝึก กิจสาธารณะนะคะ ก็คือแบ่งของให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นการแบ่งของนะคะ ของนักเรียนป.2 นะคะ ซึ่งถือว่าการปลูกฝังของโรงเรียนวัดลอนเนี่ยค่ะ ปลูกฝังในเรื่องนี้ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เมื่อเรียนโตไปก็จะได้เตรียมความพร้อมสำหรับที่ทุกคนเห็นนะคะ คือน้องนาวานะคะ น้องนาวาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กสมาธิสั้นค่ะ แต่น้องเขามีความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ จะอยากทำกิจกรรมกับครูแอมมากๆนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะ พูดแล้วก็เชื่อฟังได้ แต่ว่าก็จะเชื่อฟังเป็นพักๆ เพราะฉะนั้นคุณครูแอมก็จะเน้นย้ำแล้วก็พูดซ้ำๆให้น้องเขาตอนนี้น้องกล้วยออกมา แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณครูแอมเมื่อกี้มัดยางที่ขวดอะค่ะ รัดยางไม่แน่นนะคะ พอน้องเป่าไป ก็ปรากฏว่า กระดาษนะคะ หลุดไปนะคะ ทีนี้ค่ะก็ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะได้ ช่วยกันทำนะคะ ตอนนี้ก็มีการยกมือกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีเด็กๆที่ยังไม่ได้เอาจานมาเนี่ยค่ะ ได้เอาจานมานะคะ อันนี้คือได้ออกมาร่วมแสดงกันทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือบางคนก็คือเตรียมวัสดุมาพร้อมแล้วแต่ลืมจานนะคะ ก็เลยให้มารับจานที่คุณครูนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ไปช่วยทำกิจกรรมกันที่ห้องนะคะ คุณครูแอมก็มีการมาหยิบจานเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียน จานที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจานพลาสติกนะคะ เพราะว่าป้องกันสำหรับการหล่นการหลุดร่วงนะคะ เดี๋ยวจะมีการแตกเสียหายเกิดขึ้น นะคะ ตอนนี้ก็คือมีการให้นักเรียนทุกคนเตรียมความพร้อม อันนี้คือครูแอมเปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองนะคะ คุณครูแอมจะไม่เดินไปเท น้ำยาล้างจานหรือว่า น้ำตาลทรายให้เด็กๆนะคะ จะให้เขากะปริมาณเอาเองนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนการตัดขวดเนี่ยบางทีครูแอมอาจจะตัดให้นะคะ เพราะว่าดูความพร้อมของเด็กๆด้วยนะคะ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของนักเรียน ว้าว อันนี้นะคะ อันนี้คือฟองมหัศจรรย์นะคะ ที่น้องๆป.2 ทุกคนค่ะ ช่วยกันตั้งชื่อนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เรียกความสุขในการ เรียนรู้ของนักเรียนได้มากนะคะ เพราะว่าดูจากสีหน้ารอยยิ้มของนักเรียนนะคะ ทำให้ครูแอมนั้นชื่นใจนะคะ และเชื่อได้ว่า ครูผู้สอนทุกท่านเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของนักเรียนแบบนี้ค่ะ ก็จะเกิดความปลื้มปิติมากๆนะคะ อันนี้ค่ะเด็กๆก็พยายามนะคะ คือครูแอมจะช่วยเขาน้อยมากนะคะ นี่ก็คือให้เขาเกิดการเรียนรู้ค่ะว่าอะไรยังไง เพราะอะไรเขาถึงไม่มีฟองนะคะ อันนี้ก็คือเด็กๆเกิด ทักษะการเรียนรู้นะคะ ได้ฝึกการทดลองด้วยตัวเองหมดเลยนะคะ โดยครูแอมเนี่ยจะเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนนะคะ ก็ได้ ได้เริ่มทำของตัวเองอะค่ะ ก็คือได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ให้เด็กๆได้พัฒนาความคิดด้วยตัวเอง เพื่อที่จะได้แก้ไข ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือไปใช้ในกิจกรรมที่ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ แล้วก็ ถ้าสังเกตดูในคลิปอะค่ะ จะมี เด็กๆอะค่ะ มีน้ำใจกับเพื่อนนะคะ ก็คือบางทีบางคนมาเพื่อนไม่ได้พาน้ำตาลทรายมา หรือเพื่อนไม่ได้พาน้ำยาล้างจานมาเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะเอามาให้นะคะครูแอมเห็นภาพแล้วก็คือชื่นใจค่ะ ที่ลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยค่ะ มีน้ำใจนะคะ มีจิตสาธารณะนะคะ ในการเกิดการเรียนรู้นะคะ เชื่อได้ว่าถ้าผู้ปกครองทุกท่านเห็นแบบนี้คงจะ ชื่นใจไม่น้อยนะคะ เหลือคลิปเหลือภาพอีกเยอะแยะมากมายนะคะ รอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆป.2 โรงเรียนวัดลอนกันด้วยนะคะ ครูแอมฝากไว้ด้วยนะคะ จะเห็นหลายๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ